จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีจ้ะ พี่น้องเพื่อนๆ FC ทั่วโลก มา ยายซิมกินข้าวยามมื้อแลงจ้ะ เลิกงานมาแล้ว บ่ทันเฮ็ดอิหยังดอก หิวข้าวก็เลยสิตำส้มสู่เพื่อนๆ กินจ้ะ นี่บ่ เมนูง่ายๆ จ้ะ เห็นบ่ มากินข้าวนำกันจ้ะเพื่อนๆ นี่ส้มผักยายสีกะยัง สิเบิดแล้ว สิได้คั้นใหม่แล้วจ้ะ กินง่ายๆ เมนูยามมื้อแลง ปกติบ่ค่อยเฮ็ดยามมื้อแลงให้เพื่อนๆ เบิ่งดอกจ้ะ นี่มื้อนี้เลิกงานมาก็เลยคืออยากกินตำส้ม เลยตำ คิดฮอดเพื่อนๆ ย้านเพื่อนๆ คิดฮอด <laughs> ยายสีไปไสคือมิดจีแท้เนาะ ปฏิว่าได้ล่ะแม่นบ่ ยายสียากเวียกจ้ะ ยายสีไปเฮ็ดงาน มาเด้อ กินนำกัน ขอโทษขออภัยเด้อ นี่ล่ะ สภาพการเลิกงานมาก็สิเป็นแนวนี้จ้ะ หิวข้าว ครับ คิดฮอดเพื่อนๆ ทางยูทูบ แซ่บ น้องปูทำก็ตามเคย ทางเมืองไทยคือสินอนเนาะบัดนี้เนาะ ยายสีหัวก็กินข้าว มื้อนั้นเพื่อนๆ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่ มื้อยายสีไปทะเลน่ะ พาเพื่อนไปชมทะเลน่ะ หลังจากชมทะเลแล้วยายสีพาอันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอก เลยไปเก็บยอดกระถินอ่อนมากินจ้ะ เห็นบ่ มันอยู่ทางเดียวกัน จากอัน ไปทะเลกับทางต้นบักกะถินอยู่นำเดียวกันจ้ะ ก็เลยไปได้มาเลยมากิน กินตามที่มีจ้ะ แซ่บคือเก่าว่าแต่มัก แม่นบ่ อิหยังฮู้บ่ เนื้อกระทะ ยายซีย่างเนื้อหลายกินบ่เบิด เสียดายก็เลยแช่แข็งไว้จ้ะ เวลากินก็ออกมา ติ่งไมโครเวฟ ไม่ได้กิน พอได้กินกับตำส้มจ้ะ แซ่บคือเก่า ซดน้ำส้มผักก่อนเด้อ ยายซีไปเฮ็ดงาน คิดฮอดหมู่ บ่มีเวลาฮอดเบิ่งคลิปให้หมู่พี่น้องเอ้ย เพื่อนยูทูบยายซีก็เสียดีดี มื้อนี้เสียอีกแล้วพี่น้อง เสียอีกแล้วสามคนมื้อนี้ ยายซีฝากบอกเพื่อนๆ เด้อ คันมาติดตามยายซีซีแล้วนะ ให้ใจเย็นๆ จ้ะ ใจเย็นๆ ยายซีไปเฮ็ดงานก็บ่มีเวลาสิไปตอบไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนๆ ใจเย็นๆ รอจัก 2-3 มื้อนะจ๊ะ คัน 2-3 มื้อบ่เห็นไปทักอะ ทักมาเด้อจ้ะเด้อ ว่ายายซีคือบ่ไปเยี่ยม ทักมาจ้ะ ยายซีสิไปเบิ่ง เบิ่งให้ บางทีอัน คนมันเด้งมาหาหลาย มันก็หายากอะจ้ะเพื่อนๆ หายาก ทักมาแหน่ คือบ่มาเยี่ยมแหน่ ทักมาเด้อจ้ะเด้อ ยายสิไปเยี่ยม ยายสิบ่กินให้เบิ่งโดนดอกจ้ะ มาทักทายซื่อดอก พอได้เห็นหน้า คิดฮอดกัน พอได้เห็นหน้าซื่อดอก พอได้มาทักทายเพื่อน ได้เอิ้นเพื่อนกินข้าวนำกัน เป็นหมู่ยายซีเนี่ย ผักชี แซ่บก็ แซ่บ ลืมสวัสดีอัน เพื่อนๆ ฝรั่ง เชิญมาติดตามนำ ติดตามนำก็บ่รู้เรื่องดอกพี่น้อง เว้าแต่ไทย เว้าแต่ลาวอีสาน เพื่อนๆจ้ะ พี่น้องจ้ะ สิเซาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เฮ็ดให้เบิ่ง พอได้เห็นหน้า <laughs> ยายซีซีคนนี้ <laughs> พอได้เห็น พอได้คิดฮอด <laughs> ยายซีขอบคุณเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม มาติดตาม มาให้กำลังใจ รักยายซีก็รักน้อยๆ ขอให้นานๆ ตามเดิมจ้ะ ส่ำนี้ล่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ คิดฮอดเพื่อนเด้อ ผู้ใดรักยายซีก็มาติดตามเด้อจ้ะ ยินดีรับเพื่อนใหม่ คุณเพื่อนเก่าที่มาติดตามชมเด้อจ้ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ที่มาติดตามแล้วก็ใจเย็นๆจ้ะเพื่อนๆ อย่าฟ้าวถิ่มหนีไปใดจ้ะ ยายซีสินำไปเยี่ยมบ้านดอกจ้ะ ใจเย็นๆ ส่ำนี้ล่ะ เข้าใจกันเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ ไปไวเดี๋ยวมันสิ <laughs> หาย ปิวแว่นเลยจ้ะ ต้องเข้าใจพวกนักยูทูบเบอร์ ส่ำนี้แหละจ้ะ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟ ทุกคนจ้ะ บ๊ายบาย